ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับแบ้คโฮซิ่งครับวันนี้
สวัสดีพี่น้องชาวโอ้ตัวใหญ่ด้วยไม่ต้องเอา
เฮ้ยตัวเล็กเกิน เฮ้ย
เฮ้ย
เอาหัวหารหรอก
มาเองเองเห็นเห็นหัวมันเองยิงเลย
สระเลี้ยงเนี่ย วางไงก็โดนบ่
มาดูวันนี้เซียนหวานแหโอ้ยิงปลาครับ
มันเยอะไหม
พี่ว่าพี่ยิงได้เหรอ
เริ่มไม่ถูกแล้วครับพี่น้องตอนนี้
ตัวใหญ่อะ
อย่างวะ
ไอ้นนท์จะยิงอะไร
นู่นไอ้นนท์นู่นนู่นนู่น
เป็นมันโยเตรกี่มาดิ
น่าเห็นยอดไม้ที่โดดจากน้ำไม่ยิงนั่นแหละ
นี่แม่ตู่แม่หมูแม่ตู่แม่หมูตามแม่ถึงว่าดู เอาแม่
นู่นนู่นอยู่นู่น จำได้กี่ตัวเมื่อคืน
ฮะ
อึ่งอ่ะ
พวกพี่เป็นคนต้มพี่จะถามผมทำไม
<laughs> ยายให้ยายต้มแล้ว
หัว
ยิงตรงนี้เลยนะตรงที่เราอ่าน
ไม้เยอะไหม
นี่
โอ้
กดกดไกลนะเมื่อกี้
พี่ตาลจัดแล้วครับ
กดไปหนึ่ง
เอาเฮเลยนี่
ไป
ไปไหน
ลง
นี่พี่ตาลอู้อู้แปดโลเนาะ อืม
โทรศัพท์ใครโทรศัพท์เองเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวเราพี่ลองกินก่อน
อ๋อรับเหรอ
สะเลี้ยงนี่ไม่ต้องรอหรอก
บอกอ๋อมันอ๋อนี่สระเลี้ยงนี่
โอ
โอ้้สู้ผมไม่ได้เลขแปดอ่ะพี่วานเป็นเลขแปดเหมือนผมได้ไหม
<laughs> เรียบร้อย
ไม่รอดหรอกไม่มีรอดตัวหรอก ไม่ต้องงมด้วยไม่ต้องงม
หายหมดเลยบ่ปลา
หายหมดเลย
อยู่บ่อปลา
ใครนะ
มีอะไรกิน โคกมีโคกกินไหม
ไม่ซื้อเบียร์ซื้ออะไรมาฝากเลย
โว้ เรียกให้ปรำโรยไปไหมบ้านเราเบียร์ดิ
เบิกกี่วันเนาะ
ครับผมหยุดงานวันนี้หยุด
ถ้าแกมาผมยังได้ลงจากรถถ้าแกจนเดินเข้าบ้านแล้วนึกว่ามาเบิกตังค์
<laughs>
ครับ
หวานแหพี่ มาหวานแหมา ครับ มามามาจับเลยเลย
คนโลกเลยตัวเดียว
อยู่ทั้งหมดเลย
ครบทีม
งานคงนอน
ใช่ไม่เคยใส่หรอก
ได้ไหมพี่จาน ได้ไหม
ว่า ไม่แต่แรงใจวิ่งบุบเลย
แหนี้ดึงเลยไม่ขาดง่ายหรอก
ไม่ไม่ดึงหรอกเดี๋ยวขาด
หืม
ว่ายังอีกแล้ว
ยัง
ยังอีกแล้ว ว่าอยากจับอุกแรงใจบุบเลย
<laughs>
ไม่ใช่เขามัดยางถ่วงน้ำโอ้
อู้ยังจับอ่ะ ยังเต็มอ่ะ เดี๋ยวออกก่อน จะได้หวานเหได้ชิว
เดี๋ยวผมลงเดี๋ยวนี้แหละ หวานให้โดนตัวใหญ่ก่อนผมจะลง
ไปผัดไม้ไว้ไม่ใช่มันออกแล้ววะ
ปลามันมันมีหน่วยมันใหญ่ๆเนาะ ไม่ได้ดูนะ
โอ้แรงละบึกหนอแรงสระหนอ
ใช่ไหม
ไอ้ต้องเมื่อคืนผ่านไปแน่นอนยัง
ผมเกือบนอนแล้ว แต่รถน้ามาจอรูปดิ
นอนจังไดล่ะ
เฮ้ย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 ไหนหยับเลย
เดี๋ยวเอาพี่ใจเย็น
ไอไอที่ยิงอ่ะมันยืดหมดแล้วนะ
เดี๋ยว
แต่ละวันเนาะหยับเลย
ขนาดวันขี้กาขี้กายังได้ตัวหนึ่งเลย
ลงรูปไอ้ปืนนี่
ไหน
โดนไหม ไม่โดนหรอ
ตอนบังด้วยหนน
ที่บ้านโรงอาหารวิ่งอะไรวะ
ก็เลยมูนะ
ดู
นู่นนู่นนู่นยิงเลยมือ
ว่าว่าไปจำตุ้ยตื้อเลยฮึ
เอ้ยจำเอ็งจะรอจะรอยิงพรุ่งนี้ก็ได้
วานหัวอาหารไปมุมนั่นอ่ะ
เนี่ยมันอยู่ขอบขอบเนี่ย
นั่นแหละ
เดี๋ยวลองดูก่อนมันมีไม้ไผ่ตรงไหนวะลืมละ
ตรงกลางอย่างเดียวเลยพี่
ถ้าจะบะโยน
มันมันไม่ใช่ไม้ไผ่หรอกไอ้ต้นเนี้ย
สังเกตคือ
มันเร็วไปเลย
คือวะบอกคือ
ยี่
เนาะ
เกือบแล้ว
ไหนถอดแล้วเมื่อกี้
แล้วอ่ะ
มันลงเหลงเกิน
อ่ะตัวใหญ่นะกัดไซกัดไซ
แล้วไฟดับ
ดับล็อก
อี
ไฟดับพี่ก็จุดวะ
เอ้ยหลีดิ
ไปบักเกียวเด้อ
ปาติได้ เออติได้ จับบอลเลือดตีเลยอยู่เด้อ
ให้แล้วจบ
เห็นไหมเห็นชัดจริงๆว่ะ
เห็นดิที่แต่มันไม่ทันนะ
นั่นแหละ
อย่างนี้ต้องโยนไส้เดือนอีกเดี๋ยวนี้แหละ
มันฟุกยิง
ไม้อะไรนั่นน่ะ ไม้เยอะเถอะ
ซ้ายหน่อยพี่ซ้ายหน่อย
ตรงนี้นะ
ครับ
ตอนนอนชิดซ้ายเลยครับชิดซ้ายเลยครับ
ว้าวแจ๋ว
เฮ้ย
เฮ้ยโดน
แต่กระโดดให้รุนี่
เออแต่โดนนี่กูจะเสียเยอะ
นอนดินเนี่ย
ไอ้จำหัวยายเนี่ยเลิงหรือเดิม
เออเราเริ่มไปบ้านพอกันไป
อันจ้องเลิงเลย
นอนนัดจะขึ้นไปบนภูเขาอีกแล้ว
อันนั้นมันลึกนี่บ่ะมันตื้นเลยใช่ปะ
ล็อก ด้วยเนี่ย
มันตียังลึกบ่อเนี่ย
ลึก
เออมันตื้นยัง
โอ้ยต่อต่อต่อ ขึ้นต่อเลย เอาเป็ดนัว
เราสั่น
ข้างบนน่ะ ขึ้นไปอีก
แล้วไฟดับ
อะไรดึงแหได้เลยวะ
ไฟดับ
น้องก็ก่ออ่ะ ได้ปลาฉลามมั้งพี่
มันตื้นของเลย ดึงแหอย่างแรง
ลงไป
เฮ้ย
ลงไป
ดึงมันดึง
ใส่กันดี
สาวมาปุ๊บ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 
เต็มค่ะ
ไม่มีเลย
หนูชื่อเต็มแล้วก็มากับเราแล้วก็มากับเบียร์
ไปแกขี้ยัง
ฮะ
แกขี้ยัง
แค่แค่คิดตา
สวน สวนผมเนี่ยมาแกขี้ยัง
เงินปลาหายาง
ตอนปื้ตอนปื้ก็ไม้ไม้จับเต็มบ้าน
หืม
เลยซอยนอนเทียนนอน
หลบลงไปไม่รู้
พี่ต้องสว่า
ว่าหลักเลยหลักเปล่า มาบอกคือดอกวะ
มาเลยจังหวะเอา เฮ้ย
ผมอยากกินเหล้าอยู่เดครับ
โยมันโปร
ไอ้นัดมึงพูดไปมึงได้กินน้ำอีก
อะไร อู้เราขาว
ไอ้เย็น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 น้ำใส
ผมเหม็นเลย
โอ้ยไม่ได้กินหยังเลยวะ
เดือด
นู่นได้ปลาเตอ
เฮ้ยน้ำยูน้ำยูไปไปผมอุ้ยว่าถ้ามีรุ่นนี้
สองตัวนะ
มีเหงไหม
เอ๋
เหมือนหวานเป็นน่ะ เหมือนหวานเป็นน่ะ
ตรงนี้มันคุ้นแล้วไงต้องไปปานฝั่งอื่นบ้าง
หมดเลยเด้อนะ
ฝั่งนู้นบานมาได้มันจะกอไผ่บอกว่า
ไปหมดแล้ว
อ๋อพี่โทษ
คือว่ากรอกไว้ขวด
ตรงโน้นนะพี่ นู่นน่ะ
ไหน ฝั่งข้างนะ
ครับ อืม
กิน
เหล้าขาวเอง
อืม อ่ะโทษ
ลูกมันนอน
โทษ
เมื่อกี้เอง
นึกว่าแต่มึงปฏิเสธ
สีเหลือง
ดูมันกินเส้นเดือนอย่างอิ่มอ่ะดูท้องมันยังใหญ่
ไม่ไม่ตอนเราแบก
ท้องป่องเลย
เราผ่า
ป่องหมดเลยอ่ะ
เราตอนเราผ่าเราปลาทิ้งแล้วเอาไส้เดือนมาทอด
อืม
หอยเชอรี่ก็มีนี่
ไม่ได้
เออลืม
โอ้วัดหน้าท้อง น้ำลื่น
เฮ้ย
วัดไหนลื่น
พี่ตามเนี่ยหากินเก่งครับ
เราไปวางทางนู้นเนาะพี่เราพี่ตานไปวางทางนู้นว่ะ
หากินทุกอย่าง
เออโอเค
ไม่ต้องไล่หรอก เดี๋ยวหวาน
เอาปลานี่ออกก่อน ปลานี่ออกก่อนแป๊บนึง
<laughs>
เดี๋ยวมันจะตายก่อน
อันนี้ปลาปลานิลน้อยนี่
อันนี้น้อง
ตายแล้ว
ตายแล้ว
อู้ตัวใหญ่ขึ้นแล้วนู่นพี่ตานหวานฝั่งนู้น
เออพี่เงียบๆไปหน่อย
ว่าตู้ได้ง่ายหรอวะ
นู้ไปหวานน้ำนั่นน่ะ
อ๋อมันจะจริงนะบอ
เดี๋ยวผมเอาไอ้นั่นไปหวาน ครับวันนี้ก็ทีมงานก็มาหวานแหนอู้บองมันทมจะนับเลย ไตรเลิงเลย อีหลีว่าไรโกหกดี ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เชื่อ
ตัวใหญ่อีหลี
ใหญ่เยอะแยะเลยดูมันไม่อยู่
หาตัวใหญ่
ลูกข้างหน้านู่น
ไม่ชอบแต่ปลอมไหม
ไม่อ่อนแล้วอย่างยังใช้ได้พอดีอยู่
โอ้ ทีมงานยิงปลา สุดจัดประหลัดโบก
ผมได้เดินคุยกับโทรศัพท์อยู่
ฮะ คุยคนเดียว
อย่างนี้ เลิกน้ำไหม
โอ้แรงครับ โอ้ โอ้ย เอาอีกอีเอ้ยนั่นแหละยกยกยกอืมดึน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 โอ้ โอ้ยไปหมดแล้ว โอ้โอ้ เอาอีกเอ้ยโอ้ โอ้
แน่นแน่นแน่น
ทั้งบ้านรู้ยัง
ทางบ้านคิดหนักเลย
ก็มาไปตรวจแล้วนะสมอง เออยับเออเก็บกดมานานเนาะ
อะไร
ได้บอกว่า คนเราได้เมียไปยิ่งจะรู้ภาษานี้
เนาะ ไปงมอ่ะ ตัวใหญ่เลย ตัวเท่านี้
ใหญ่
วานเมื่อกี้
เสียมัน
อุ้ย สุดจัดปลัดยังบอก
พี่ขี่มอเตอร์ไซค์เอาตะไคร้มายัดปากวะ
ฮะ
เอาตะไคร้มายัดปากหอมจะนับเลย
ถ้าใครแถวนี้ก็มี
นะ
นู่นตรงที่ยายปลูกฝั่งนู้น
ทำอะไรคีบ
ครับ
ทางนู้น
วันหลังก็แอบมากิน
อืม ครับสำหรับทีนี้ก็บายบายทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
โอ้บาย